ที่สุดของ Toyota Hybrid S รุ่นพิเศษ Type Gold วันนี้นะคะเราจะพาไปรู้จักกับรุ่นพิเศษรุ่นนี้กันค่ะ ว่าจะมีความพิเศษขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาทำความรู้จักกับด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับรุ่น S Go นะคะจะมีความพิเศษก็คือโลโก้ตรงนี้นะคะจะให้เป็นสีโกลนั่นเองนะคะมาพร้อมกับกระจังแนวตั้งนะคะสปอร์ต luxury และไฟหน้าเป็นแบบ LED 3 ดวงเรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้ค่ะเรามาต่อกันด้านข้างกันนะคะสำหรับด้านข้างนะคะขนาดล้อจะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะคะมาพร้อมกับโลโก้ไฮบริดนะคะและที่สำคัญเลยนะคะชิ้นนี้ค่ะสำหรับ S Go แล้วนะคะ S Go จะเพิ่มเติมในส่วนของโครเมียมด้านข้างเข้ามานะคะซึ่งจะให้ความสปอร์ตแล้วก็ดูมีความเป็น luxury เพิ่มขึ้นมานะคะและเดี๋ยวเราจะไปต่อกันด้านหลังค่ะสำหรับด้านหลังนะคะจะสังเกตได้ว่าโลโก้ของไฮบริดนะคะมาพร้อมกับโลโก้ Toyota สีฟ้านะคะสัญลักษณ์ของ Toyota Alphard ค่ะและรุ่นนี้พิเศษสุดเลยค่ะเป็นมีฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ เรามารู้จักกับภายใน interior ของ Toyota S Go กันนะคะว่าจะพิเศษขนาดไหนสวยงามงดงามขนาดไหนไปเลยค่ะ สำหรับภายในนะคะ luxury สุดๆค่ะภายในนะคะมาพร้อมกับเบาะที่ตัดเย็บด้วยด้ายสีทองนะคะเป็นเบาะ Alcantara นะคะสลับกับหนังนะคะสามารถปรับพับเบาะให้ใกล้ชิดกันได้สำหรับรุ่นนี้แล้วนะคะพิเศษมากๆเลยค่ะยังไม่หมดเท่านั้นนะคะสำหรับกุญแจนะคะก็มีความแตกต่างจากรุ่นอื่นๆก็คือมีสีทองเพิ่มเติมเข้ามาค่ะสวยงามมากนะคะเรียกว่าพิเศษกว่ารุ่นไหนๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ระบบไฮบริดเพิ่มเติมด้วยนะคะวันนี้ขอเรียนเชิญแวะเข้ามาชมที่ Car Loft Auto Import ของเราก่อนนะคะวันนี้ทีมงานฝ่ายขายนะคะพร้อมเสิร์ฟทั้งหมดเลยนะคะมีถึง 7 รุ่นด้วยกันแล้วนะคะถ้าอย่างไรรีบเข้ามาจับจองกันก่อนเลยนะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ได้เลยนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Car Loft นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ